โอ้ตรงนี้มันแข็งนี่ ทิ้งท้ายหรือเปล่า หน่อไม้ฝรั่งค่ะ แม่สามีแกจะปลูกแบบ เป็นจุดๆทั่วสวนเลยไม่ได้ปลูกเป็นเรียงๆนะปลูกแบบตรงนู้นทีตรงนี้ทีกันไปเห็นเนาะ ไม่มีเดี่ยวๆแบบนี้ครับ ปลูกตามป่าตามเขา ก็อาจจะมีเนาะ โตแล้วค่ะ ว้าวได้อีกหนึ่ง อวบมากเลย อวบมากเลยค่ะเดี๋ยวเรา จะใช้มีดตัดดีกว่าใช้กรรไกรตัดดีกว่านี้ แต่หักมันก็ได้ยินเสียงเปาะดีอะ โอ้โห ยอด วันนี้เราได้สองหน่อ หน่อที่แตกมาใหม่นะคะ อันนี้มีของเดิมเราตัดไปแล้วค่ะ น่าจะมีมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห อวบมาก เจอตรงนี้อีกค่ะเพื่อนอยู่โผล่มาเห็นไหม โผล่มาตรงนี้เลย อู้ตกใจ ตัดเอา นี่ค่ะ ตัดไปแล้ว ต้นนี้โตแล้วนะคะ นี่มีใบด้วยมีเม็ดด้วยนะคะ แต่ว่าเม็ดเนี่ยเอาไปปลูกเนี่ย ขยายพันธุ์เนี่ย นานหลายปีเลยนะ3 ปีขึ้นน่ะ ถึงจะได้แบบหักได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยาวแล้ว แต่ก็ยังกันว่ามันได้อยู่นี่ กินได้ <laughs> นี่ กอเล็กก็มีนะนี่จ้ะ หักเลยอันนี้ไม่น่ากินแหละ ปล่อยเข้าไป นี่ก็ได้แบบโอ้โหหลายเลยอะวันนี้